สวัสดีครับรายการเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ เราจะไปชมนะครับด้านหลังของพระสมเด็จนะครับที่หลายคนนะครับมีความเข้าใจว่าเป็นตาพระราชลัญจกรนะครับของ รัชกาลที่สี่นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับเบื้องต้นต้องเปิดใจกว้างก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยวางนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปดูหลายๆอย่างตามหลักของเหตุและผลนะครับและข้อมูลที่เป็นจริงนะครับต้องบอกว่าต้นแบบจริงๆแล้วนะครับที่เป็นหลังพระสมเด็จองค์นั้นนะครับ จะต้องบอกว่าต้นแบบมาจากเหรียญกระสาบครับ เป็นเหรียญกระสาบ พระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรครับ โดยรายละเอียดดังกล่าวนะครับผมเคยทำคลิปอธิบายเปรียบเทียบไปให้ฟังแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างคลิปที่เคยทำไปแล้วนะครับสั้นๆเข้ามาประกอบอีกทีหนึ่งครับในคลิปนี้ครับ
ทำให้เกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะแล้วตกลงตรานี้คืออะไร นะครับ หลายท่านไปเปิดในอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็ พบว่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับพบว่า นี่ ตรามหามงกุฎครับ ขอให้ดูนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ตรามหามงกุฎนะครับตราประจำรูป นะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับของพระปรมิไทยนะครับ ว่ามงกุฎนะครับก็ประจำรัชกาลที่สี่นะครับ ในนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่า สัญลักษณ์เป็นวงรีครับในขณะที่เราเจอนะครับ เป็น วงกลมนะครับ และที่สำคัญก็คือนะครับ ลักษณะของ ผมเรียกไม่ถูกนะครับเพราะไม่ได้เรียนมาทางนี้นะครับ และที่ตรงเนี้ยไม่ใช่ดอกไม้ที่เราเห็นครับ ด้านข้างนะครับ เป็นลาย ผมเรียกไม่ถูกกันแต่เอาง่ายๆว่าลักษณะไม่เหมือนกันครับ นี่นะครับ ไม่เหมือนกันนะผมเทียบให้ดูดูใกล้ๆ ท่านที่ดูไปแล้วก็จะจำได้ไหมฮะ ที่อยู่ที่พระนะครับไปดูนะของหลายท่านจะเหมือนดอกไม้นะครับ แต่ว่าในตราที่เป็นสัญลักษณ์ นะครับ ประจำรัชกาลเนี่ยไม่เหมือนนะครับ แต่ว่าพระมหามงกุฎเนี่ยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับเทียบนะครับ เทียบรายละเอียดกับพระมหามงกุฎนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ลายก็ เรียกว่าใกล้เคียงแล้วกันนะครับใกล้เคียงนะครับ คราวนี้เมื่อลักษณะไม่เหมือนกันก็แปลว่า จะต้องมีที่มาครับและก็ต้องมีแม่พิมพ์
ครับหลังจากที่ท่านได้ชมไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ารายละเอียดนะครับมีความแตกต่างกันนะครับ แม้แต่ตรานะครับ ลักษณะของทรงวงรีนะครับ และทรงกลมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ลายเถาที่เป็นลายดอกไม้นะครับ ที่อยู่ด้านข้าง ก็มีความแตกต่างกันครับ ระหว่าง ตราพระราชลัญจกรนะครับ แล้วก็เหรียญกษาปณ์มหาพระมหามงกุฎนะครับ คราวนี้จุดสังเกตสำคัญนะครับ ที่อยากให้ทุกท่านนะครับได้ชม และได้ดูนะครับ คิด ตามไปพร้อมๆกันครับ
เหรียญกษาปณ์พระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ของเรานะครับ โปรดเกล้าให้คณะทูตจากสยามเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับ โดยอีกภารกิจหนึ่งก็คือเพื่อจะซื้อเครื่องจักรทำเหรียญกลับมาครับ ทั้งนี้พระราชินีนาถวิกตอเรียนะครับ ทรงทราบว่าทางราชสำนักสยามมีดำริ ที่จะทำเงินขึ้นใช้ จึงโปรดเกล้าให้ส่งเครื่องทำเหรียญขนาดเล็ก แบบเครื่องหมุนอัดเกลียวด้วยแรงคนนะครับ พร้อมแม่ตรานั่นคือแม่พิมพ์นะครับ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ นี่คือเหรียญชุดดังกล่าวนะครับ ที่เป็นเหรียญต้นแบบใช้แรงคนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีเก็บอยู่ไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอังกฤษนะครับ ทั้งเก็บแม่ตราและก็เหรียญไว้ด้วยนะครับ ก็คือ แม่พิมพ์นะครับ สำหรับหน้านี้นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์พระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรเหรียญตัวอย่างนะครับ เหรียญกษาปณ์พระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรตัวอย่าง มีทั้งชนิดที่ทำจากโลหะเงินและโลหะทองแดง โดยปัจจุบันเหรียญกษาปณ์เงินพบชนิดราคาหนึ่งสลึงและหนึ่งเฟือง แต่เหรียญกษาปณ์ทองแดงพบเป็นเถาใหญ่ มีขนาดตั้งแต่หนึ่งตำลึงจนถึงสองไพร โดยเหรียญบางชนิดราคา มีการขัดเงาด้วยเหรียญกษาปณ์ชุดดังกล่าว มีลวดลายที่แตกต่างไปจากเหรียญที่สั่งผลิตจริงเล็กน้อย สันนิษฐานว่าทำขึ้นเป็นเหรียญกษาปณ์ตัวอย่างช่วงระหว่างปี สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยสาม เพื่อให้ทางราชสำนักสยามตรวจพิจารณาก่อนสั่งผลิตแม่ตรา แต่คงถูกระงับไป ปัจจุบันยังคงต้องศึกษาค้นคว้าความเป็นมาต่อไป
ข้อแรกเลยนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ยเราบอกว่า พระนั้นจะต้องมีรอยนะครับ ยุบย่นหดเหี่ยวม้วนนะครับ ที่เกิดขึ้นดูความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ หลายๆองค์ที่เราเห็นเนี่ยเราพบว่า ตรานะครับที่เป็นตาเหรียญนะครับ พระมหามงกุฎเนี่ย หลายๆองค์นั้นมีความคมชัดครับ ซึ่งต้องบอกว่าลักษณะ มันจะย้อนแย้งและสวนทางกับเวลาเราไปดู ซุ้มพระสมเด็จที่ว่าต้องมีหดเหี่ยว แต่ว่าในบางองค์ที่เราไปเจอนะครับ หรือหลายๆท่านที่เคยเห็นเนี่ยท่านพบว่า ลายนั้นมีความคมกริบเลยนะครับ ความหดเหี่ยวถ้าไม่มีนะครับในขณะที่ภาพปกตินะครับ เราดูเนี่ยเราดูโอ้โห ซุ้มก็ต้องแกะนะครับค่อนข้างจะใหญ่การแกะลายเส้นที่เล็กได้เนี่ยถือว่าเป็นความพิเศษของช่างนะครับในการแกะแม่พิมพ์หินนะครับฉะนั้นพระที่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับที่มีลายเส้นแซมเล็กๆนะครับที่ผมมักจะเรียกว่าเส้นนิสิธนะนะครับและเส้นบัวลูกแก้วเนี่ยอันนี้คือตาม พุทธศิลป์นะครับ เทียบจากหนังสือท่านอาจารย์เตรียมประวายนะครับต้องบอกว่าเส้นเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยก็แกะยากนะครับที่เป็นแม่พิมพ์หินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแกะแม่พิมพ์หินให้เป็น ตรา พระมหามงกุฎได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ในยุคนั้นนั้นมีแม่พิมพ์ครับที่ ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำเหรียญนะครับ และแม่พิมพ์ในการทำเหรียญกระสาบนั้นมีแม่พิมพ์ตัวอย่างนะครับซึ่งในข้อมูลนั้นได้บอกไว้ว่า แม่พิมพ์ที่ใช้ในการทำเป็นตัวอย่างนั้นมีลักษณะใกล้เคียงนะครับกับแม่พิมพ์ที่ทำเหรียญที่ในใช้จริงนะครับแต่จะมีลวดลายบางอย่างที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับซึ่งเวลาเราสังเกตครับเราก็จำเป็นที่ต้องไปดูหนึ่งคือเรื่องของขนาดนะครับ ในนั้นจะมีรายละเอียดของขนาดเหรียญต่างๆอยู่ครับลองไปดูครับ แต่สิ่งที่เราพบก็คือว่าพิมพ์ที่เราเจอ ในหลังพระสมเด็จนั้น เป็นพิมพ์ที่ มีความแตกต่างจากพิมพ์ที่ใช้เหรียญจริงครับ แต่ก็มีขนาดที่เท่ากันด้วย ส่วนพิมพ์ที่เหมือนกันกับมีขนาดที่แตกต่างกันครับตรงนี้เป็นจุดสังเกตที่หนึ่งนะครับ ที่อยากทุกท่านได้ ใช้วิจารณญาณครับในการคิดเรื่องนี้ครับ
สำหรับเรื่องการผลิตนะครับ ทางโรงงานนะครับ ที่ทำนะครับ ที่คณะทูตสยามได้ไปติดต่อนะครับ โรงงานของโยเซฟเทเลอร์เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการนำเข้าเครื่องมานะครับติดตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ครับ แต่ว่าเครื่องจักรนั้นเกิดอุปสรรคล่าช้า วิศวกรที่คุมงานนะครับได้ป่วยและเสียชีวิตลง นะครับทำให้ไม่สามารถดำเนินการผลิตเหรียญได้ และได้ดำเนินการจริงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ครับ ที่โรงกษาปณ์สิทธิการครับถือเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของเหรียญกษาปณ์ไทยเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราลองไปชมนะครับ ทดลองพิมพ์ครับที่ด้านหลังนะครับมีการกดนะครับประทับตา เหรียญกษาปณ์พระมหามงกุฎ ครับโดยที่ เนื้อเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาตินะครับของการกดพระและใกล้เคียงกับเนื้อ ปกติของพระสมเด็จท่านลองไปชมความเป็นธรรมชาติครับ
ครับ ด้านหลังนี้นะครับเป็นด้านหลังที่ตรงกับเหรียญกษาปณ์พระมหามงกุฎนะครับท่านเห็นได้ว่า เนื้อหานะครับ พระเนี่ยเป็นทดลองพิมพ์ที่มีความหดเหี่ยวยุบย่น ย่อหมดนะครับแล้วก็พิมพ์เนี่ยไม่ได้มีความชัดเจนนะครับความคมไม่มีด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีรอยการกดนะครับแล้วก็ ลักษณะรอยเนี่ยนะครับเป็นรอยตื้นนะครับ ตรงกับของเหรียญแล้วครับ นะครับ โดยที่เราจะเห็นลักษณะวงกลมนะครับที่เป็นลักษณะของเหรียญนะครับและเวลาวัดเราก็ต้องวัดรัศมีเทียบกับเหรียญครับ นี่เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับให้ท่านดูนะครับ พระที่มีลักษณะธรรมชาติเราจะเห็นขอบวงกลมของเหรียญนะครับมีลายเส้นนะครับลายขีดเหมือนกับเหรียญหมดเลยนะครับ ที่มีนะครับ แต่ว่า พระก็ไม่ได้มีความชัดเจนนะครับ ก็ไม่ได้มีลวดลายที่คมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูนะครับอย่าง เวลาเราดูด้านหน้าพระทดลองพิมพ์อย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นได้ว่า พระเนื้อเนี่ยก็มี ธรรมชาติที่เป็นปูนประกอบที่มีการหดเหี่ยวเห็นไหมครับอย่างลายข้างหน้าเนี่ยลายเส้นตรงเนี้ยก็แกะยากนะครับที่เป็นลาย เส้นนิสีธนะและเส้นบัวลูกแก้วนะครับ เนี่ยก็เป็นกรอบเป็นขอบเวลาเรากดใช่ไหมครับ ก็จะมีเนื้อเนี่ยที่เกยขึ้นมานะครับดันมาเห็นไหมครับเราเทียบกับผิวด้านหน้านะครับ ท่านลองดูนะครับสภาพซุ้มเห็นไหมครับ ความหดความเป็นธรรมชาติเนี่ยพระเองก็มีการแกะลายเส้นที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับลายเส้นเล็กๆเนี่ยมาเพิ่งยุคหลังๆที่อย่างเช่นพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีสองสี่หนึ่งสองเป็นต้นไปส่วนเส้นแซมข้างล่างเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นฝีมือนะครับก็ถือว่าไม่ง่ายแล้วนะครับ ถ้าเราต้องมาแกะพิมพ์ที่เป็นลักษณะของ ตราพระมหามงกุฎเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับเวลาท่านดูท่านดูเห็นไหมครับ ลักษณะ ตื้นนะครับเป็นลักษณะเดียวกับเหรียญเลยครับ ความลึกความนวลขององค์พระนะครับจะมีมากกว่าด้วยและนี่คือรอยที่เป็นรอยขอบเหรียญนะครับเราจะเห็นได้ว่า เป็นไงครับจะเป็นเส้นรายละเอียดนะครับแต่ว่าเนี้ยจะเห็นได้ว่า ลักษณะลายเส้นและเนื้อนะครับ ไม่ได้คมนะครับแล้วก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีการหดในตัวด้วยนะครับท่านลองดูขอบโค้งที่เห็นนะครับเนี่ยมีมุมที่หดเข้าไปของเนื้อนะครับ จึงเหรียญพระด้านหลังชุดนี้นะครับ ผมก็ขอยืมมาจากสมบัติสมบัติสามแผ่นดินนะครับแล้วก็เทียบกับหนังสือกษาปณ์เมืองสยามนะครับ ลองดูครับอันนี้ก็คือลักษณะพิมพ์ที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขนาดแตกต่างกัน ในหนังสือท่านจะเห็นว่าขนาดอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบเอ็ดเซนนะครับ ส่วนขนาดที่เท่ากันคือเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบเจ็ดเซน อันนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่า ลายดอกไม้ด้านข้างนะครับ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเชื่อได้ว่า นะครับถ้าเป็นข้อสันนิษฐานเนี่ยพิมพ์ที่นำมาใช้ น่าจะเป็นพิมพ์ตัวอย่างนะครับของแม่พิมพ์ที่ทำการเลือกก่อนที่จะคัดเลือกมาสำหรับใช้ในการทำเหรียญ ส่วนแม่พิมพ์ที่ให้ทำเหรียญนะครับก็ยังคงต้องใช้ทำเหรียญต่อไปในช่วงขณะนั้นนะครับ
ต่อมานะครับ ในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือว่า เรื่องของ พระนะครับเนื้อของพระที่เราเคยชมไปแล้วนะครับว่าหลังปีสองสี่ศูนย์แปดไปแล้วนะครับถึงจะสามารถ กดพระนะครับและผสมมวลสารที่มีองค์ประกอบหลายๆอย่างและพระนั้นมีความสวยงามเพราะฉะนั้นแม้ว่าแม่พิมพ์เหรียญนะครับจะมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย นะครับและมีการใช้ต้อง สองพันสี่ร้อยสาม นะครับแต่ว่า หากเราพิจารณาตรงนี้แล้วเนี่ยดูเนื้อและมวลสารต่างๆเนี่ยน่าจะต้องมีการสร้างหลังปี สองสี่ศูนย์แปด และในช่วงเวลานั้นเองครับ แม่พิมพ์ที่ใช้ในการประทับเหรียญจริงเนี่ย น่าจะต้องใช้ในการสร้างเหรียญอยู่ฉะนั้นแม่พิมพ์ที่จะมาทำพระได้นะครับนี่เป็นสมมติฐานครับน่าจะเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์ในการทดลองหรือเป็นตัวอย่างในการทำเหรียญครับถึงจะมาใช้ทำ และก็ไม่น่าจะเป็นแม่พิมพ์ที่แกะจากหินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละน่าจะเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นโลหะครับ แต่ว่าหลายท่านที่พูดถึงเรื่องความคมผมบอกได้เลยว่าพระสมัยใหม่อะครับ ที่ทำนะภายในยี่สิบปีผ่านมาเนี่ยครับท่านจะแกะลายเป็นตัวอักษรเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับทำได้หมดนะครับ เพราะว่าเป็นแม่พิมพ์โลหะนะครับมีอุปกรณ์เครื่องแกะที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับบางที่ก็ใช้ ซี เอ็น ซี แกะนะครับแล้วแต่เลยครับนุ่นทำง่ายๆมากครับและการผสมมวลสารเนี่ยกดไม้คมชัดเนี่ย มีความชัดเจนครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อสมมติฐานที่ อยากให้ทุกท่านครับได้นำไปพิจารณาครับ ครับความน่าสนใจในประเด็นถัดมาครับคือเรื่องของการปลอมครับ บางท่านบอกว่าตามพระราชลัญจกรเนี่ย นะครับไม่น่าจะมีการปลอม ตามพระราชลัญจกรนะครับ ก็เป็นความจริงครับ น่าจะไม่มีการปลอมแต่ว่าเหรียญครับ มีการปลอมครับ ในอดีตนะครับ พระสมเด็จนะครับเป็นพระที่ทรงคุณค่าทางจิตใจมากครับ แต่ก็เป็นพระที่ใช้ในการแจก และในยุคนั้นนะครับผู้ที่ได้รับแจกพูดง่ายมูลค่าทางการเงินนะครับ ไม่ได้มีปรากฏแต่มูลค่าทางจิตใจนะครับก็มีสูง แล้วก็ยังไม่มีการปลอมพระด้วยเพราะถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เรื่องของการปลอมเหรียญครับมีบันทึกเอาไว้ครับมีข้อมูลบอกไว้ว่า ในปีสองสี่หนึ่งหนึ่งครับมีการปลอมเหรียญขึ้นมาครับ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยออกประกาศเตือนราษฎร เรื่องมีผู้ทำเงินปลอม ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด มีใจความว่าตั้งแต่มีการใช้เงินเหรียญราคาหนึ่งบาทได้มีผู้เข้าร้องเรียนว่าได้รับเงินปลอมอยู่เนืองๆในจำนวนนี้บ้างก็เป็นเหรียญปลอมที่ถอดพิมพ์มาบ้างก็เป็นเหรียญจริงจากโรงงานกษาปณ์แต่ตีผิดพลาดไปบ้าง โดยเจ้าพนักงานไม่ได้คัดแยกไว้ซึ่งก็เป็นส่วนน้อย ในประกาศยังแจ้งให้ทราบว่าเงินปลอมเหล่านั้นสามารถนำกลับมาได้เป็นเงินดีได้ โดยหากเป็นเงินปลอมที่ทำด้วยทองแดงหรือทองเหลืองชุบเงิน จะยินดีเปลี่ยนเป็นเงินให้ตรงตามจำนวน แต่หากเป็นเหรียญที่ปลอมด้วยดีบุกจะได้รับการชดใช้เพียงสิบอัดและสิบสองอัด เนื่องจากดูง่ายว่าเป็นเงินปลอม อันนี้แสดงเห็นว่ามีการปลอมเกิดขึ้นนะครับ และก็การผลิตนะครับ แม้ว่าจะมีเครื่องจักรจากอังกฤษนะครับ ขนาดเหรียญนะครับยังมีความผิดพลาดเลยในยุคนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ก็ย่อมที่จะมีการ เหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างในแต่ละพิมพ์ที่เป็นการกดมือครับ ต่อมานะครับเหตุการณ์เนี่ยมีเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครับ เป็นช่วงใกล้สิ้นรัชกาล มีปัญหาการปลอมแปลงเหรียญดีบุก ซึ่งทวีความรุนแรงเป็นอย่างมาก โดยราษฎรนะครับเกิดความสับสนเนื่องจากไม่สามารถแยกออกว่า อัดจริงแตกต่างจากอัดปลอมอย่างไรนะครับ ก็คือเงินจริงกับเงินปลอมเนี่ยแยกไม่ออกนะครับ ทำให้ต่างพาปฏิเสธไม่ยอมใช้เหรียญดีบุก ครั้นจะหันกลับไปใช้เบี้ยหอยก็หาไม่ได้แล้ว นี่เป็นอีกข้อมูลหนึ่งครับที่บอกว่าหอยเบี้ยนะครับถูกใช้ไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากได้เลิกใช้มานานหลายปี การไม่ยอมรับเงินอัดนั้นถือเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ราษฎรเกรงว่าจะได้รับโทษ จึงพากันปิดร้านหลายวัน การค้าขายระดับล่างต้องหยุดชะงัก ซึ่งในปี สองสี่หนึ่งหนึ่ง ครับ ทางราชการได้ใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการแก้ปัญหาการปลอมแปลงเหรียญอัดดีบุกนะครับ ทำให้ปีนั้นโรงกษาปณ์สิทธิการ ต้องผลิตเหรียญดีบุกที่เป็นราคาหนึ่งโสรส ส่วนเหรียญอื่นนะครับที่เป็นเงินตราที่มูลค่าสูงกว่านั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชานุญาตให้นำเงินเหรียญในรัชกาลก่อนมาใช้เป็นการชั่วคราวครับ โดยนะครับพระองค์โปรดเกล้า ให้เตรียมการผลิตเหรียญประจำรัชกาลใหม่ขึ้น โดยมีพระราชบัญชาให้ติดต่อสั่งทำ เหรียญกษาปณ์ตาพระจุลมงกุฎช้างในพระแสงจักรขึ้นชุดหนึ่งจากประเทศอังกฤษ ซึ่งในขณะนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ดีที่สุดของโลก และยังดำเนินการได้ง่ายด้วย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่ ผมจะนำข้อมูลอย่างกระชับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้แง่มุมแง่คิดนะครับแล้วไปพิจารณาครับในสมมุติฐานต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นการศึกษาในเชิงอนุรักษ์นะครับเราก็ต้องดูครบทุกมุมด้วยนะครับนอกเหนือจากความศรัทธาแล้วนะครับจะต้องมีเรื่องของเหตุและผลด้วยนะครับแล้วก็ดูความเป็นจริงหลายๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบครับถึงจะทำให้การเก็บสะสมและการศึกษานั้นส่งคุณค่าต่อลูกหลานของเราในอนาคตครับ ขอบคุณครับที่ทุกท่านได้ติดตามรายการมาโดยตลอดครับสวัสดีครับ